สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่น้อยจะเก็บบรรยากาศ แล้วก็แอบเบิ่งผู้บ่าวเพิ่นเอาบ้านใหม่มาส่งค่ะ กะเป็นมื้อดีของครอบครัวแม่น้อยมื้อหนึ่งนะคะเนาะ ที่ได้บ้านใหม่นะคะ กะบ้านใหม่หลังนี้ค่ะ แม่น้อยกับสามีสร้างมาได้ประมาณ 2 ปี 2 ปีเต็มนะคะเนาะ 2 ปีเต็มค่ะ ถึงกว่าจะได้สินค้า กว่าจะได้บ้านใหม่นะคะเนาะ เพราะว่าบ้านใหม่นี่ก็เท่าที่แม่น้อยก็เคยเว้าไว้ เว้าแล้วนะคะ เว้าให้ฟังค่ะ คลิปก่อนๆ นะคะเนาะ ว่าเป็นหยังเกี่ยวกับบ้านใหม่ค่ะ เพราะว่าตามความปกติแล้วค่ะ บ้านใหม่นะคะ หรือสินค้าทุกอย่างอยู่นี่ถ้าสั่งนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ 2 เดือนก็จะได้สินค้านะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าแม่น้อยถืกบริษัทที่เพิ่นสแกมเมอร์นะคะเนาะ เพิ่นเอาเงินไปแล้วเพิ่นก็หายต้อมค่ะ ก็บ่รู้ว่าสามีไปเว้ากับฝ่ายบริษัท หรือว่าฝ่ายธนาคารหรือจั่งใด แม่น้อยก็บ่รู้นะคะ แล้วก็เขาก็อาสาสิเฮ็ด สิตามให้เอาส่งบ้านใหม่มาให้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นการโชคดีค่ะ ใช้เวลาอยู่ 2 ปีเต็มค่ะพี่น้อง กะเพิ่นเอามาส่งให้สิ้นสุดนะคะเนาะ แล้วกะแม่น้อยก็เลยเก็บบรรยากาศในการที่เพิ่นยกรถยกของหนักๆ นะคะ เอามาฝาก แล้วก็เป็นการเก็บบันทึกเป็นบันทึกไว้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่เพิ่นมาส่ง ถ้าสามีบ่อยู่บ้านนะคะ แม่น้อยก็เลยอัดวิดีโอไว้เพื่อจะให้เป็นหลักฐานในการที่เพิ่นเอามาส่ง มันก็ได้ดีทั้งฝ่ายเพิ่นและก็ฝ่ายแม่น้อยนะคะเนาะ ถ้ามีอิหยังเสียหายหรือว่าแบบว่ามันขาดหม่องใดมันค่ะ ขาดเหลือหลายหม่องใดก็จะได้แบบให้เพิ่นฮู้นะคะเนาะ แล้วก็ส่งไปให้สามีอยู่ค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็เสียดายช่วงที่ว่าสามีเพิ่นมาส่งนะคะ สามีบ่อยู่ ถ้าเกิดสามีอยู่เพิ่นก็สิให้ยกเข้าไปไว้หลังบ้านเลยค่ะ แต่บังเอิญว่าสามีบ่อยู่ค่ะ ก็เลยแบบแม่น้อยก็เลยให้เพิ่นเอาไว้หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเพิ่นเอามาส่งโดยที่ว่าเพิ่นบ่ได้โทรมานัดหมายไว้ก่อนค่ะว่าจะมาส่งของให้มื้อใดนะคะเนาะ อยู่ๆ เพิ่นก็มาเคาะประตูเลยค่ะ ก็เอามาให้ แม่น้อยก็เลยเก็บมาฝาก เก็บบรรยากาศในการที่เพิ่นโยกย้ายของหนักใส่รถเครนรถของยกของนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ